He's got a never say die attitude, really good at just getting stuck in in the pocket and making the fights entertaining. But so is Concrite. กลัวสยอย่างใ้สนุกเลยครับโมฮัมหมัดนี่ดูท่าก็น่าจะเป็นมวยหมัดเลยครับโอ้โหแต่แข้งก็มีครับแข้งขวาระเกียงก็ต้องระวังหมัดซ้ายโมฮัมหมัดครับแต่ว่าวันนี้กองไลนี่ดูเหมือนว่าจะค่อนข้างมั่นใจเลยครับแต่ชนะกรอนก็เข้าไปรอชิงชนะเลิศเป็นชั้นเป็นชมป์ประจําสัปดาห์นะครับจากผู้สุดท้ายก็พยายามจะใช้หมัดนะครับมฮัมหมัด เป็นอาวุธที่เขาถนัดเจอหมัดของก้องไกลครับสาดคืนด้วยแข้งครับขยับเดินเลยนะครับก้องไกลสับขาครบโอ้วันนี้มาดุครับมาดุครับมีศอกด้วยครับโอ้โหฟันจังหวะนี้เชียวไปอาแล้วครับเห็นเห็นอาวุธหนักๆของทั้งคู่แล้วนะครับวันนี้ถือว่ามาถูกทรงนะครับถูกใจถูคุณตาดั่งดูนั่งชมอยู่หน้าจอนะครับช่อปแปดคนเลขยี่สิบเจ็ดครับวันนี้กองไกลมาแบบดุดันเลยครับ โอ้โหมีสอกมีหมัดโอ้โหหมัดขวาครับโดนเข้าไปถึงกระเบียดนะครับโดหมัดแม่แต่ยังกัดฟันกรอก่อนครับโตมาได้แข็งขวา ยืนกับด้านล่างเอายังไงดีครับซุปากุดคเตะรับตวนโอ้โหยอดจริครับแบบนี้โอ้โหเหมือนจะยืนได้หน่อจี๊ดครับโดนทุ่งสองโอ้โหโดนจับกัดแปครับแล้วั็เพนช่องครับกองไก่กองไก่ปิดเกมได้เลยหรือเปล่าครับยกนี้พยายามจะบวกสอกสู้ครับปูหามัดไม่มี่แหละจะเสียครับโดนนับ8ไปแล้วครับโดนเข็นล้มลงไป โอ้โหหจุกครับหายจุดหรือยังครับฮัมัดกองกลายต้องซ้าครับแผลเดิมแผลเก่าครับพระเอกไม่ใช่ไอขวัญครับแต่ว่าเพนโดฮัมัดครับว่ายังไงกดขวาเข้าไปเต็มเต็มหน้าแต่ว่ายืนอยู่ได้นะครับแม่ต้องยกการฟังสูงเลยครับมฮัมัดกองกลายนี่ก็พยายามเน้นครับอ่าไต่ล่างครับไห้พวงอุ้ยมีสวนหมัดทุกซ้ายจิ้มลัจิ้มลับตัวคืนครับมฮัมัตแม่น่าจะฟื้นเลยครับคุณหนึ่ยครับอืมอ่ะยายาบวกซอกครับโอ้โหอ้าวตอนนี้ ไม่มีอะไรจะเสียครับอย่างที่บอกครับต้องเอานับคืนครับฮัวหมัดโดนนับ8แบบนี้เสียหายครับพยายามบวกอีกทีหนึ่งโดนเหมือนกันครับก้องไก่ก้องไก่โดนเหมือนกันอาล้ครับโอ้โหหมดยกครับพักก่อนครับเสียไวเหลือเกินครับยกรกที่ผ่านมานี่มีหนึ่งนับนะครับจากฝีมือคนนี้นะครับตองไกลสิงยักษ์รเรนรับมวยไทยมีลางหายใจเลือดเพื่อเลือกนะครับบัวหมัดคาลรือครับไปดูภาพช้าครับนี่ก็ฟันอสองเล่นเน้นแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับ โดนด้านบนโอ้โหบอกกองไกลครับฟันมาต่อยมาแต่พอเปลี่ยนเป้าหมายครับกองไกลครับต่อยขวานําไปก่อนครับแล้วเดี๋ยวดูหมัดตัดลําตัวของกองไกลฟันกระเสียบไปเสียบมาเลยครับนี่นะครับโอ,โโอโ้โหลิเวอร์ช็อตครับมาตัดบริเวณขั้วตับครับแบบนี้ร่วงครับโอ้นักมวยหลายคนเป็นแบบนี้นะโดนต่อยบนเนี่ยต่อยหน้าทนได้ แต่พอโดนตัดลําตัวนี่โอ้โหมีงอมีอาการก็อดโดนนับไปแล้วครับแต่ว่ายังไม่โดนน็อกครับยังมีโอกาสที่จะกลับมาได้ครับสําหรับมูฮัมหมัดอ่าแล้วครับยกนี้ต้องลุยแล้วครับกองกาอีกก็ไม่ถอยเหมือนกันครับปากหลักสู้เลยครับกลางเวทีปากหลักบวกกันเลยครับอ้าวตัดลําตัวอีกแล้วโอ้โหโดนแล้วมีสะดุ้งสะเทือนครับมูฮัมหมัดอะไรยังไงนี่แต่บอกว่าต่อยหน้านี่ต่อยมาเลยครับออกการเชิญครับ แต่ว่าต่อยหลวงโนี้ขอเธอเอ้าโอ้โหมีฟันสออปีสะบัดจ่อ,อครับก็ไกลหันมาเล่นของปีคมแล้วครับพญาป้ายแม่โมฮัมหมัดที่เหมือนจะฟันสู้นะครับแต่ว่ายังไม่มีโอกาสมาปลางบวงน้งโอ้โหตัวยังกระยักนี่ยังบิดล้มครับกองไกลโอ้โหหลมนนี่แทบไม่อยากจะลุกนะโมฮัมหมัดอาการไม่ค่อยดีครับแต่ว่าใจยังสู้อยู่ครับพยาบวกผัดบวกศอกแต่เจอแข้งดอกนี้ครับโอ้โหตะยัดไปเลยครับซ้ายอีกทีหนึ่งโอ้ตอนนี้นี่เลือดออกครับ อาวุธของก้องไก่เฮ้ฟันไปฟันมาโอ้โหตัดตัวอีกแล้วอยู่ไหวไหมอยักไหวนะครับอปมาคัดไม่โดนพยายามใช้สายคลำเลยครับแทงเข่าซ้ายโอ้โหต้องถอยเลยครับโมมัดครับแต่งยัน,นไหนก็ต้องถอยครับเจอลำตัวเอาถีบยันเลยครับอยากให้เข้ามาเจอขวาลำตัวขวาขึ้นบนโอ้โหต่อยฉลาดครับบอลนี้ก้องไก่ครับมาหลากหลายครับลำตัวไปหน้าไปหน้าลำตัวล่างกลางบนมาครบครันครับห่วงกันเลครับเข่าซ้าย โอ้โหบบม,มีสู้มีส่วนเหมือนกันครับอือโอ้ตอนนี้นี่สู้ยิบตาครับต้องกาเองก็ไม่ถอยไม่เปิดโอกาสให้มูหัวหมัดเลยครับ<อ><อ>ยังคงเป็นฝ่ายเดินเข้าหาครับ<อ>พยายามบวกศอกองัดศอกอีกทีหนึ่งครับโอ้โหบาดเสียวแต่วันนี้จะมีเลือดไหยครับวันนี้จะมีเลือดไหมน็อกเร็วก็พักเร็วนะครับเพราะว่าต้องไปรอชิงชนะเลิศในคู่ที่7คู่สุดท้ายนะครับ แม่แต่ว่าวันพีไม่ว่าใครจะชนะนี่ก็ถือว่าช้ำเลยครับต่างคนต่างโดนเลยครับโดยเฉพาะยกนี้นี่โมฮัมหมัดคาลีนี่ออกมาสู้ยับเ,เข้าไปครับต้องไกลย,ยังไม่มีโอกาสจะไม่มีจังหวะครับโอ้หฟันศอกลูกนี้แตกไม่แตกครบเป่า,ปาพูดปู้นเลยครับโอ้โหฟันกันขนาดนี้เหลือเชื่อเนี่ยยังไม่มีคนแตกครับหรือว่ามีแล้วครับต้องดูใบหน้าของมมฮัมหมัดครับป้องในนียังครับยังไม่แตก อ่ะแต่ว่ายังคงเดินเข้าหาครับโอ้บวงหมัดเองก็ยังไม่แตกเหมือนกันครับโอ้ยังเหนียวทั้งคู่อ่ะเดินปวดแข้งครับเกีียวครับเกลียวแล้วอ่ะลบลงไปลุกขึ้นมาสู้ต่อแม่ีฟองขึ้นหน่อยครับจานจานบอกไปต่อแม่เหมือนว่าจะแข็งแรงขึ้นมาเลยครับบวงหมัดคาลิวเริ่มจะมีหมัดสู้ครับตอกไหเดินติดเข้าไปครับแข้งซ้ายอยู่ไหนครับแข้งซ้ายอยู่ไหนแม่ยังไม่แตกครับ ข้ามาพุ่งลพพานโอ้โหตั้งกระแพงบังเลยครับตีไม่ได้ครับโมมัดโอ้โหยกนี้กลับมาสู้แบบชนิดที่ว่าโอ้โหสนุกสุดใจเลยครับโมมัดคาเลวกดขวาไปครับเอาโดนขวาก็แบบมีเซครับกองกลางตอนนี้บวกปั่นอีกครั้งนะครับกดยกที่สองโอ้โหคู่แรกวันนี้ครับของศึกบล็อกเวอร์เฮาส์ศูนย์รวมวัสดุก่อสร้างและของตกแต่งบ้านครบวงจรกล์เฮาส์ครบหลากหลายให้บ้านคุณ ไม่ได้โกรธกันมาแต่ปางไหนนะครับเพิ่งจะมาเจอกันนี่นะครับตอนต้นรายการนี่นะครับว่าใส่กันโอ้โหชนิดที่ว่าไม่ต้องถามชื่อถามแซ่ครับไม่ปล่อยเวลาให้ผ่านไปโอ้โหมีงัดสองนะครับโ,โมบัตคาลูลูกนี้ครับสองเฉียดไปดูจากอาวุธของทั้งคู่แล้วเนี่ย ไม่น่าจะมาถึงยกสามนะแล้วก็ยังไม่แตกเลยนะคุณดุยนะโอ้เหลือเชื่อครับโอ้แลกกันขนาดนี้นี่น่าจะเป็นเกมที่จบไวครับแต่ว่าถึงยกสุดท้ายครับยกนี้ต้องมาลุยกันต่อครับยังเป็นไปได้หมดและครับก้องไกเองได้นับก็ตามครับแต่ว่าเป็นเกมที่ยังหวาดเสียวอยู่ครับเพราะว่าโมฮัมหมัดดีเกโอ้โหใส่มาแต่ละดอกทั้งหมัดทั้งศอกก็ยังมีลุ้นที่จะกลับมาได้ครับยกสุดท้ายครับ3นาที ไปกันต่อครับตอนน่อยดีต่อยสนุกได้ลุ้นรางวัลจากโค้ชเฮาส์นะครับนัดชกยอดเยี่ยมและก็คู่มวยดูเดือดประจำสัปดาห์ครับโอ้โหหัวซ้ายเต็มๆแหมหันไปยู่ข้างนอกเลยครับกองไกลครับขอหัวซ้ายแบบจัดๆครับแหมเป็นแค่ซ้ายหน้านะครับขวาหลังยังไม่มากระโดดเข่าลอยยังไม่โดนแหมมองมาตอนนี้โอ้โหถุกซ้ายครับ เชิญชวนนะครับกองกลายเชิญชวนอบอกให้ต่อยเข้ามาคือแสดงเห็นถึงสาร่างกายของก้งไก่เหมือนกันนะครับกลับมาภาคนี้นี่โอ้โดูเจ้าตัวตั้งใจเหลือเกินครับโดนหมัดจังๆก็ยังยังไม่มีอาการครับคือโดนเหมือนกันนะครับก้งไก่แต่ว่าเก็บอาการได้ดีแล้วก็เดินอัดตลอดเลยครับโอ้โวันนี้นี่ ือว่ามาดีจริงๆครับอนะแต่ว่าโมมัดยังไม่ยอมครับยังสู้อยู่กระทุงง้งเข่า้าไปงัดศอยอีกทีนึง่งเดี๋ยวต้องมีคนแตกแหละเดี๋ยวต้องมีคนแตกบ้างแหละมีศอกกลับด้วยครับโอ้โหแบดบอนอยากเอาเรื่องได้ครับนี่ครับปันแหลกแล้วครับมแบดคาลือครับอ่ากองกลายเสียบสู้โอ้โหตกทุกขวาครับตกเต็มๆเอาบวกมบดกันแล้ว ไปดีก็อยู่ครับไครทนก็ยืนไปครับไครไม่ไหวก็นอนลงไปหัวยโอ้าหุยกระเด็นครับลูกนี้ขนาดติดกาดหัวไปอีกแล้วครับโอ้โหกระเด็นกระดอนครับฝันศอ้ํามอีกเอาเดินเข้ามาเดินเข้ามาก็ต้องโดนเลยครับโอ้ตตองชื่นชมเลยครับชื่นชมหัวใจของแกจริงครับทางดน้ามัวหมัดนักชกนอร์เวรายนี้นี่โอ้โหทนจริงๆครับเออโดนเยอะนะครับแต่ว่าแกยังคงเดินเข้าหาได้อยู่ครับ ยิ่งโดนก็ยิ่งเดินอ่ะต้นกายเองก็ไม่ผ่อนให้เลยครับไม่ผ่อนให้เหมือนกันครับจังหวะฟันศอกครับอฟันคืนกอมที่ไหนล่ะแหมมันไม่แตกได้ไงไม่น่าเชื่อครับโดนไปจังๆเลยครับโมมัดคาลูสครับเลือดกำเหาแม้แต่ยังเดียวก็ยังไม่ทะลักนะครับโมมัดคาลูสโอ้องไกาก็คงสงสัยนะครับว่ากินอะไรมาทานอะไรมาครับทนจริงๆครับโอ้ดูฮะอ้าวยังเดินอยู่ครับตวัดก้านคอครับอ้าวฟันศอก มัวหมัดงัดสอยทีนึงครับโอ้โหจังหวะประสานสอกครับสอกอีกทีนึงกองไก่อยังไงกองไกลสาดแข้งไปมาแล้วครับนาทีสุดท้ายครับซ้ายอีกทีนึงกองไกลตอนนี้ออกมาตั้งรับครับรอจังหวะเอามีข้างยังมีโต้มีเถียงตลอดแหละครับสำหรับมูฮัมหมัดครับแต่กองไกลตอนนี้ครับออกสเต็ปออกลีลามาจากเอ้าต้องระวังนะครับเจอลำตัวอีกแล้วอย่าประมาทครับนี่นะครับหมัดขวามาอีกล็อกไว้เลยครับ ทีมงานก็ยังบอกให้เดินอยู่นะครับสำหรับกล้องไกลนี่เลยครับเสน่ห์ขโมยสามยกครับเปิดเกมอยู่ตลอดครับหัวซ้ายนะครับเต็มเ็มโอ้โหแกก็เดินเข้ามาเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับโอมารคาลิวหุกซ้ายโอ้ยเตะซ้ายแต่ละทีมีสนั่นสะเทือนครับหัวแต่ละดอกหัวแต่ละแข้งครับแม่อยากไปดูกระสอบซ้ายที่ค่ายครับว่าแตกไปกี่ใบก็เตะแบบนี้อล้วครับช่วงปลายยกสุดท้ายแล้วครับ โอ้โหคู่นี้นี่ต้องชื่นชมเลยนะครับไม่ว่าใครจะแพ้หรือชนะต้องชื่นชมทั้งคู่ครับสู้กันได้เต็มที่จริงๆครับหมดยกสุดท้ายอ่ะขอโทษขอโพยกันเลยครับโม,ม่มแนี้อายุมากกว่า4ปีนะครับชกกันเต็มที่สุดความสามารถทั้งคู่ครับนี่เลครับวันนี้ซิกนกเอร์จุดเด่นของกล้องไกลก็คือหมักแล้ก็แข้งซ้ายนี่เลยครับนี่ขนาดติดการได้ยังสะเทือนเลยครับ ดูกันอีกมุมนลยครับโอ้โหโดนเหมือนกันนะครับกล้องไกลครับโดนฝุกซ้ายเขาเต็มหน้าดูนุ่งเตะไปติดรวมครับหัวไปทีหนึง่งแฝดเดึอดาดไม่ออกครับถ้าโดนเต็มใบนี่ก็น่าจะร่วงเลยครับขวานซอกเข้าไปเต็มๆแต่ว่ามอมาคาริสก็พยายามจะเอาคืนโอ้ถือว่าสนุกดุเดือดสมน้ําสมเนื้อด้วยกันทั้งคู่ครับคู่นี้คู่ชนะจะเข้าไปยืน รอในคู่ที่เ<อ>จ็ครับต้องบอกว่าสุดมันจริงๆนะครับสำหรับคู่แรกนะครับและผู้ชนะได้แก่นักชกในมุมนักชกในมุมมุมแดงครับ in the red corner is t s a winner ก้องไายสิงห์พยัคฆ์เรนแจับห้วยชัยโอ้โหต้องบอกนะครับว่าสุด